โอเคครับ พอดี มาเจอคลิปนี้นะฮะเขาสอนวิธีการดำน้ำนะครับ เราก็เลย มาลองดำน้ำดูนะฮะ ตอนแรกว่าจะทำวิธีเก็บหอยนะ แต่เผอิญไปเจออีกคลิปนั้นก่อน ก็เลยไม่ได้ทำคืออัดคลิปไว้แล้วแหละ แต่ว่า ยังไม่ทันจะตัดนะพอดีนั่งดูอะไรตอนมันโหลด คลิปเข้า โปรแกรมตัดนะฮะก็ไปเห็นคลิปนั้นก็เลยมาทำการอัดคลิปนี้แทนนะฮะแล้วก็ สำรวจนะฮะวิ่งสำรวจ เล่นนะครับใต้พื้นน้ำนะ จะเห็นว่า ผมจะลองยิง ธนูน้ำแข็งขึ้นไปนะฮะจะเห็นว่าข้างบนเป็นผืนน้ำนะครับ นั่นแหละ เราก็เลยมานั่งสำรวจข้างใต้เล่นนะเลยไม่ได้ตัดคลิปไม่ได้ทำอะไรเลยนะก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวก็จะลงวิธี ทำบั๊กนะฮะ ก็คือ ไปหาไอตัว แอบบี้เมดนะฮะธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ทำการ พุ่งลงใต้น้ำนะฮะแล้วก็ไปอยู่ใต้แพนะฮะ แล้วก็ให้แอบบี้เมด ยิงฟองน้ำใส่เรานะ นั่นแหละ พอยิงฟองน้ำใส่เราเสร็จปุ๊บเวลาฟองน้ำแตกนะฮะ เราก็จะลงมาใต้มหาสมุทรนะฮะใต้พื้นน้ำนั่นเอง ก็ วันนี้ก็ได้สำรวจไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็วิ่งไปวิ่งมาก็ตกแมปนะครับ ก็เฮฮาไปฮะโอเค ก็ มาบอกวิธี ทำบั๊ก เท่านี้แหละครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะที่ติดตามรับชมนะแล้วก็ ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ ไพมอนกลับมา ไพมอนมาไล่เรา กลับบ้าน